ตามเคนมาวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับพืช 3 ชนิดนะครับที่จะปลูกในหน้าแล้งและทำเงินให้เกษตรกรได้นะครับ พืช 3 ชนิดนี้นะครับมันจะเก็บเกี่ยวนะครับในช่วงเฉพาะในช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้เกษตรกรนะครับปลูกไว้เพื่อที่จะ ได้เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะครับในช่วงหน้าแล้งเนื่องจากว่าหน้าแล้งด้วยสภาพอากาศที่มันแห้งแล้งนะครับ ดังนั้นนะครับในการที่เราจะทำเกษตรนะครับ ถ้าอากาศสภาพอากาศมันแห้งแล้งนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนักนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือเราต้องเตรียมนะครับปลูก 3 สิ่งนี้ไว้นะครับ 3 สิ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับ 3 สิ่งนี้เลยครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆปลูกกันนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้นะครับ มันจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ มีรายได้ในช่วงที่หน้าแล้งนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรทั้งหลายนะครับ ผมจะสามารถขายได้ผลิต ขายได้ในราคาที่ดีนะครับ ผมเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้ามันจะขาดตลาดนะครับ ผมดังนั้นนะครับ เราควรปลูกกล้วยน้ำว้าไว้นะครับ กล้วยน้ำว้าเพื่อที่จะขายในช่วงหน้าแล้งนะครับ กล้วยน้ำว้าเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ผมและทนแล้ง ดังนั้นในการที่เราจะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ ผม ถ้าใครมีกล้วยน้ำว้าในหน้าแล้งนะครับ จะได้ราคาดีนะครับ ผมจะตกที่หวีละ 20 ถึง 30 บาท ในสวนนะครับเขามารับซื้อที่สวนนะครับ ผมเพราะว่าราคากล้วยน้ำว้าในช่วงหน้าแล้งมันจะขึ้นสูงมากนะครับ มันจะต่างกับฤดูฝนนะครับ ผมดังนั้นนะครับ ผมจึงแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่อยากจะมีรายได้เพิ่มในช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมแนะนำให้หนึ่งเลยคือปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ สองนะครับผม สองนะครับ สิ่งที่ควรปลูกนะครับในช่วง ใน อย่างที่สองนะครับ ก็คือ ต้นมะขามเทศนะครับ ผมต้นมะขามเทศจะสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะปลูกนะครับ ผมเพราะว่ามันจะออกในช่วงหน้าแล้งเหมือนกันนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยต้นมะขามเทศนะครับ นี่คือต้นมะขามเทศนะครับ ต้นมะขามเทศที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมช่วงหน้าแล้งเราจะสามารถเก็บเกี่ยวต้นมะขามเทศได้นะครับ เพราะว่าต้นมะขามเทศนะครับ มันจะทนแล้งเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่ามันจะทนสภาพอากาศที่แล้งนะครับ มันจะไม่ตายเร็วนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะปลูกไว้และการดูแลมันค่อนข้างง่ายนะครับ ผมเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันได้ภายในระยะเวลา 3 ปีนะครับ 3 ปีนี้เราสามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ ใน เราสามารถขายได้กิโลกรัมละ 50 บาทนะครับ คิดดูนะครับว่ากิโลกรัมละ 50 บาท ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆแล้ว แล้วเรามาสอยแค่ต้นมะขามเทศไปขายนะครับผมในช่วงหน้าแล้งนะครับผมเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นจึงอยากจะให้เกษตรกรนะครับหันมาปลูกนะครับพืช 3 สิ่งนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับให้เรามีรายได้นะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศนะครับของประเทศไทยนะครับ ในช่วงหน้าแล้งมันจะแล้งมากนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะไม่สามารถทำการเพาะปลูกอะไรได้มากมายนักนะครับ ตัวที่3นะครับสิ่งที่3นะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้กับ เพื่อนๆได้ปลูกกันนะครับ ผม จะเป็นต้นมะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยวนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ มันจะสามารถนะครับทำเงินนะครับ ผมทำเงินให้กับ เกษตรกรได้นะครับ ผม เพราะว่ามะขามเปรี้ยวตลาดต้องการสูงนะครับ เพื่อที่เขาจะเอาไปป้อนตลาดนะครับทำน้ำพริกนะครับ หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับ ผมแล้วก็ทำเกี่ยวกับอาหารนะครับ ดังนั้นนะครับมะขามเปรี้ยวจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปรับจ้างทั่วไปนะครับ ผมมะขามเปรี้ยวจะตกกิโลกรัมละ 30-60 บาท ต่อกิโลนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ผมดังนั้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ เกษตรกรนะครับ ช่วงหน้าแล้ง ถ้าเราปลูก3สิ่งนี้นะครับ เราก็จะมีรายได้นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ ผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ฝากกดติดตามนะครับตามเคนมานะครับ ผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมและขอและติดตามผมในสุภโชคสุพรมนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ